พี่น้องครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงหน้าที่ว่าการอำเภอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเวทีตั้งข้างในครับ โอ้ มีขายของ สุดยอดครับ โอ้ ออกกันไหนนี่ น่าจะสนามนี้นะครับ นี่ โอ้ จะตั้งยังไงเนาะ โอ้โห มี เวทีหมอลำตั้งทั้งใดครับ อ๋อ แป๊บหนึ่ง ครับพี่น้องครับ เอามาก่อนเพื่อนเลย มี งานเขาแล้วครับ งานเข้าเลยแบบเนี้ย ฮะ แล้วก็
ที่ว่าเตเว่นแท้
นอนอยู่นี่เด้
แม่นบ่
เพิ่นจะให้ตั้งจั่งใดเพิ่นว่าห้ามเหยียบนี่
ว่าห้ามเหยียบมันขึ้นของนายอำเภอเขาได้เบิดแม่น
บ่
เออผมผม
บ่อั่น รถหกล้อมันก็ต้องถอยเวทีเขามันสิตั้งจั่งใด
เออ ผมผมผมเขาเลยเหมือนกัน
<laughs>
มันจะเลยเขาแก้บอกว่าเขาเลยถึงแก้ได้ว่า เขาเลยบอกผมผมบุกเจอเขาเรื่องไว้นะเขาเลยเขาก็
เออ ครับพี่น้องครับ ไม่มีแม้ที่จอดรถนะครับวันนี้ ห้าม ห้ามรถเขาไม่สิตั้งเวทีจั่งใดน้อ เอา แบกเหล็กผู้ละอันบ่ คือจั่งใด หน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ พี่น้อง หม้องจอดรถก็ แคบเติบเด้ ต้องหาที่จอด งานอิหยังเพิ่นครับนี่พ่อ งานอิหยังเพิ่นนี่
งานหมอลำ
บ่ อั่นงานเพิ่นจัดงานอิหยัง
งานหยังบ่รู้ผมก็บ่รู้คือกัน
งานประจำปีเพิ่นบ่
แม่นนี่
อืม บัตรจักบาทเนาะมื้อแลงนี่ บัตรจักบาทเนาะมื้อแลงพ่อ
แต่ว่าบ่เกินร้อยดอกร้อยเท้านี่นะ
แม่นบ่
ไม่เกินแหม่
ย่างหลาย
<laughs>
ผมจะว่าสมัยนี้จะว่าบ่เกินร้อย
เออ คันร้อยซาวนี่ปกติเด้
เนี่ยผมว่าอยู่ว่างนี่ละ
โอ้ บรรยากาศงาน โอ้หม้องจอดรถนี่คือดีแท้ จอดรถในนี่ได้บ่น้อ เพิ่นให้เขาไปจอดรถบ่นี่ ได้บ่
จอดรถบ่คะ
บ่รถผมนี่แหม
ลองเข้าไปเบิ่งก็ได้ค่ะ ต้องไปขอเพิ่น
เนาะ เนาะขอเพิ่นเนาะ
ค่ะ เพราะว่าข้างในเขาบ่ได้ใช้พื้นที่
บัตรจักบาทมื้อแลงนี่ มันแม่นร้อยซาวบ่หรือร้อยเท่าใด
บ่ทันได้เห็นอั่น
บ่อือ
ใบโชว์เลย
จะเข้าไปจอดหม้องร่มๆ
เข้าไปเลยค่ะ เพราะว่ามันมีรถ
อ๋อ เดี๋ยวจะเข้าไปถามเพิ่น
ขี่ ขี่เข้าไปตรงนั้นค่ะ
อ๋อ
ขี่เข้าไปแล้วก็เลี้ยวขึ้นนี่เลยค่ะ
ซอยอ๋อ
เลี้ยวขึ้น
เอาๆขอบคุณครับงานอิหยังก่อนนี่
งานของดีค่ะ
ของดีศรีบุญเรืองเนาะ
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะครับ งานของดีศรีบุญเรือง เดี๋ยวเราทำ เราทำกิจกรรมก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องโอ้ยกินแกงผักหวานแซ่บๆ สนาม รถแบบหกล้อเข้าไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อ เอารอลุ้นต่อไปครับว่า จะยังไงนะครับ โอ้สุดยอดเลย
นะครับ
ได้หยังกินล่ะ
ตำส้มครับ
โอ้
ตำบักฮวงครับ
ตำหุ้งตำหุ้งเนี่ยเออ
ตุนไข่นะครับ
อันนี้ก็ไปได้อันผักหวานมาแกงมื้อเช้า
เออผม
ป๊าดรถสิไปจอดไสรถบงรถบัสรถหยัง
นี่แหล้วเอานี่แล้ว
โอ้มันจอดบ่ได้แล้วมันแคบเดะนี่
จอดบ่ได้บ่เบิดบ่เบิดบ่เบิด
รถก็ยี่สิบคัน
อืมเบิดบ่เบิด
แล้วเวทีอีก
มันว่าเหมือนดอกรถบ่
เอาพูดแล้ว หัวหน้า
อืม
มองมอง
เดินไปจอด
คันแม่นเบิดเดินนั่นแม่นเบิดเลยเนี่ย
อืม
แล้วมาแรงเพิ่นก็ออก
เดินทางพู้นบ่
เออเดินมองเป็นแป้นนี่น่ะนี่มัน
นะครับ
กันเหมือนที่จอดได้
<laughs> โอ้ยพู้นน่ะ
กันเหมือนที่จอดได้
บรรยากาศครับเอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ใหญ่มาได้จักชีพ